สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ channel ของ freezecherry นะคะ ที่จะมาพาทุกคนอ่านไปด้วยกันกับ Story Event ของ Twisted Wonderland นะคะ และสำหรับโปรเจกต์นี้นะคะ เราก็จะมาอ่าน Story Event นะคะ hoshi ni negai wo นะคะ Story ใหม่กัน เอาละค่ะ เนื้อเรื่องจะเป็นยังไง เรามาอ่านไปด้วยกันกันเลยดีกว่าค่ะ
สำหรับตอนที่ 5 นะคะ มีชื่อว่าไม่ว่านะคะจะด้วยวิธีการไหนก็ตาม นะคะ ตอนนี้นะคะเราเปลี่ยนตำแหน่งนะคะ มาอยู่ตรงทางเดินโรงเรียนกันแล้วนะคะ ออกจากห้องประชุมแล้ว ทีนี้นะคะ ภาพนะคะก็ฉายมาที่ deuce นะคะ ที่กำลังไปเรียกนักเรียนหอสวรรณครอนะคะ ทีนี้นะคะ อีกฝ่ายเนี่ยไม่ได้มีใจจะคุยด้วยเลยว่าหันมาถามแบบหาเรื่องหาเรื่องนะว่าแบบมีอะไรนะคะ deuce ก็แนะนำตัวค่ะว่าผมเนี่ยชื่อ deuce สเปซนะคะ แล้วก็เป็น stargazer ก็คือมาขอรับนะดวงดาวขอพร แต่ว่าอีกฝ่ายนะคะก็แบบทำไมฉันต้องให้นายด้วยอะนะคะ ก็คือถามกลับแบบนี้ deuce ก็เลยบอกว่าทำไมหรอ ก็มันพิธีการมันเป็นอย่างนั้นนี่นานะคะ แต่ว่าอีกฝ่ายนะคะ บอกว่าไม่ให้นะ ไม่อยากให้นะคะ deuce กำลังจะบอกว่ากำลังจะพูดต่อนะ แบบแต่ว่านะคะ ส่วนอีกฝ่ายก็แบบ เอ้ย ทำไมเซาซีจังวะ อะไรประมาณเนี้ย คือเขาบอกนะคะว่าเขานะไม่ได้มีกระจิตกระใจนะคะ จะมาร่วมกับพิธีไร้สาระอะไรนี่นะคะ นะคะ แถมนะคะยังพูดต่อด้วยว่า คือแบบ ฉันเนี่ยนะ ไม่เหมือนกับแบบไอเด็กหน่อมแนมอย่างแกนะ แบบไอ้ลูกคุณหนู ไอ้ลูกคุณชาย อะไรประมาณเนี้ยนะคะ deuce ได้ยินก็แบบโมโหเลย เมื่อกี้ว่าไงนะนะคะ เตรียมต่อยแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ พี่เทก็เข้ามาเห็นพอดีนะ ก็เลยบอกให้ deuce เนี่ยใจเย็นๆก่อนนะคะ deuce ก็แบบตกใจว่าเฮ้ยพี่มาได้ไงนะคะ ในขณะที่เด็กหอสวรรณาก็หันมาถามว่าแล้วนี่ตูไปได้ยังอะไรประมาณนี้นะคะ พี่เทก็เลยบอกว่าขอโทษที่เรียกไว้นะไม่มีอะไรแล้วประมาณนี้นะคะ พี่นะคะ พี่เทบอกว่าการที่ตัดสินใจนะคะ ตาม deuce มาเนี่ย รู้สึกว่าตัวเองตัดสินใจถูกแล้วแหละนะคะ ทีนี้ deuce ก็เลยหันมาถามว่ามีอะไรเหรอครับรุ่นพี่นะคะ เห็นพี่เทมานอกจากนี้เนี่ย ยังมีทั้งออโต้นะคะ idia แล้วก็มีทั้งกริมนะ แล้วก็คันตกเซตามมาด้วย คือมาทั้งแก๊งเลย พี่เทก็บอกนะคะว่าพอดีนะคะยังไม่ทันนะเตือนว่าแบบมันมีข้อควรระวังอะไรในการ มาขอเก็บนะคะดวงดาวขอพร แต่ว่านะคะคิดว่าเมื่อกี้นี้เนี่ย deuce น่าจะรู้สึกตัวแล้วแหละจากเหตุการณ์เมื่อกี้นะคะ deuce บอกว่าใช่เลยเนี่ยดูเหมือนนักเรียนคนเมื่อกี้นี้นะคะเขาไม่ได้มีใจจะร่วมพิธีกับเราเลย พี่เทก็บอกว่าเออมันก็ใช่แหละแต่ว่าน่าเสียดายนะคะเพราะว่านักเรียนของโรงเรียนเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนั้นแหละก็คือไม่อยากร่วมงานด้วยนะคะ คือทุกคนเนี่ยนะคะมองว่าไอพิธีเนี้ยมันเป็นอะไรที่วุ่นวายนะคะแล้วก็ไม่ได้อยากจะให้ความร่วมมือไม่ได้อยากจะอธิษฐานขอพรอะไรกันทั้งนั้นนะคะ นะคะในขณะที่ idia นะ idia เนี่ยนะเห็นด้วยกับฝั่งที่แบบไม่อยากร่วมงานคือบอกว่าก็ดูดิโตขนาดนี้แหละเป็นเด็กม.ปลายแล้วใครจะมานั่งขอพรกับดวงดาวนะแล้วก็เอาจริงๆอ่ะมันไม่มีใครเชื่อหรอกประมาณนี้นะคะ ในขณะที่ idia เพิ่งพูดไปเนี่ย น้องออโต้เขาก็พูดแทรกขึ้นมาว่าเอ้ยแต่ผมมาคิดว่ามันไม่ใช่ทุกคนหรอกที่ไม่ได้อยากจะร่วมงานอะไรอย่างเงี้ย idia นะคะเปลี่ยนคำตอบทันทีก็แบบว่าเอ้ยนี่สิ่งที่จะตั้งใจจะสื่อเนี่ยนะก็คือว่าอยากจะบอกว่าในบรรดานักเรียนทั้งหมดมันก็มีบางส่วนแหละที่ ไม่อยากจะร่วมมือเท่านั้นเองนะคะ แล้วอยู่ๆนะคะผอ.ก็โผล่มานะคะกลางวงแล้วก็บอกว่าใช่แล้วนะ ทุกคนก็ตกใจว่าแบบมาได้ยังไงอะไรอย่างนี้นะคะผอ.ก็พูดต่อนะคะว่าก็อย่างที่คุยกันเมื่อกี้เลยนะคะนักเรียนของโรงเรียนเราเนี่ยนะตั้งแต่เมื่อก่อนและไม่ได้มีใจนะจะร่วมงานนะคะขอพรดวงดาวเลย แต่ว่านะคะผอ.บอกว่าถ้างานนี้มันไม่สำเร็จเนี่ยผมจะแย่เอานะมันจะเป็นเรื่องไม่ดีแล้วก็อยากจะให้นักเรียนโรงเรียนเราเนี่ยนะรู้จักการเรียนรู้ในเรื่องของความสามัคคีการให้ความร่วมมือ นะคะแล้วที่สำคัญนะการที่แบบโรงเรียนเราเนี่ยนะสามารถที่จะจัดพิธีตามประเพณีได้อย่างแบบโอ้โหออกมา perfect เนี่ยมันก็เป็นหน้าเป็นตาของโรงเรียนดีไม่ใช่หรอนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะผอ.ก็เลยบอกว่าเพราะฉะนั้นขอให้นะคะ stargazer ทุกคนนะคะ พยายามนะคะไปเก็บดวงดาวมาให้ได้นะโดยที่อย่าไปยอมแพ้นะกับแบบการไม่ให้ความร่วมมือของนักเรียนไปตื้อมาให้ได้ว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ แล้วก็หันมาพูดต่ออีกนะว่าแบบเนี่ยจะให้กริมนะกับคันโตเซช่วยก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะกริมก็แบบเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะยังไม่ถามกันเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ผอ.ก็บอกว่าผมนะยอมไม่ได้นะที่จะให้ภาพนะภาพบรรยากาศเหี่ยวแห้งนะคะของแบบต้นไม้ที่ไม่มีดวงดาวอะไรประมาณนี้นะไปขึ้นบนหนังสือพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าจะด้วยวิธีการไหนผมอนุญาตหมดเอาเลยนะคะขอให้ไปเก็บดวงดาวมาให้ได้ นะคะ deuce หันไปถามว่าเฮ้ยแต่ว่าแบบก็ใช้เวทมนต์ไม่ได้ใช่ไหมครับอะไรอย่างนี้ ผอ.บอกว่าใช้ได้อนุญาตนะคะ ดิวก็แบบเอ้ยได้เหรอครับอะไรประมาณนี้นะคะในขณะที่พี่เทก็เสริมนะคะบอกว่าแต่ว่าใช้เวทมนต์สู้กันไม่ได้ใช่ไหมอะไรประมาณนี้ผอ.ก็บอกว่านี่มันไม่ใช่การต่อสู้นะนี่แบบว่า ไอพิธีขอพรดวงดาวเนี่ยนะมันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆการที่จะทำให้พิธีเนี้ยมันออกมาแบบสำเร็จสวยงามมันก็ถือว่าเป็นการศึกษาเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษานะคะ พี่เทก็บอกว่าโอ้โหดูจากสภาพแล้วเนี่ยเหตุการณ์ในปีนี้นะคะมันน่าจะเละเทะวุ่นวายกว่าปีที่แล้วแง่ๆเลยอะไรประมาณนี้นะคะมากกว่าทุกปีที่ผ่านมาอะไรอย่างนี้ ทีนี้นะคะผอ.ก็บอกว่าอ๋อใช่ๆๆนะคะแล้วผมก็มีอะไรจะให้ทุกคนด้วยนะคะ deuce แบบโอ้ยอันนี้มันเป็นชุดนะคะที่ผอ.ให้มาเนี่ยผอ.ก็ถามว่าเป็นไงล่ะมันสวยใช่ไหมล่ะเอาล่ะทุกคนรีบไปเปลี่ยนเสื้อเร็วเข้านะคะ น้องออโต้นะคะก็ทักว่าโอ้ยนี่มันชุดนะคะสำหรับใส่ในงานขอพรดวงดาวนี่นานะคะ ทีนี้นะคะน้องก็อธิบายเพิ่มอีกว่าชุดนี้เนี่ยนะคะมันเป็นชุดตามประเพณีนะแล้วก็พอใส่แล้วเนี่ยก็คือเป็นเหมือนชุดที่บอกให้ทุกคนรู้ว่าเนี่ยแหละคือ stargazer นะคะแล้วก็ชมด้วยว่ามันเป็นชุดที่เท่จังเลย นะคะแล้วผอ.ก็พูดอีกว่าสำหรับนะคะในงานจริงเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีในเรื่องของการเต้นนะแล้วก็การตีกลองซึ่งเป็นเครื่องดนตรีด้วยนะแต่ว่ายังไงเดี๋ยวจะมาอธิบายรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นยังไงเดี๋ยวตอนนั้นน่ะเดี๋ยวจะมาทักอีกทีระหว่างนั้นนะคะก่อนจะถึงตอนนั้นก็ขอให้ใส่ชุดเนี้ยนะคะแล้วก็ไปเก็บรวบรวมนะคะดวงดาวขอพรมาให้ได้มากที่สุดโอเคไหมนะคะหันมาถาม deuce รับคนแรกเลยว่าโอเคครับนะคะ ในขณะที่พี่เทก็บอกนะคะว่าเดี๋ยวจะทำให้เต็มที่ค่ะผอ.ก็บอกว่าเยี่ยมมากถ้าอย่างนั้นเจอกันใหม่นะแล้วก็จากไปนะคะ กริมก็บ่นเลยค่ะว่าแบบเอาอีกแล้วนะโดนลากเข้าไปพัวพันกับเรื่องวุ่นวายอีกแล้วเอายังไงดีคันโตเซนะคะ ตรงนี้นะคะคันโตเซจะมี2ตัวเลือกค่ะอันแรกบอกว่า มันก็เป็นเรื่องเหมือนกับทุกๆทีอะนะคือทุกทีเราก็เจออะไรแบบเนี้ยนะคะส่วนอันล่างเนี่ยจะบอกว่า มีอะไรที่พวกเราจะสามารถช่วยได้หรือเปล่านะมันจะมีหรออะไรประมาณนี้ พี่เทก็บอก แน่นอนนะคะมันมีอะไรที่ช่วยได้แน่ๆเพราะว่ายังไงตอนนี้การจะไปเก็บนะคะดวงดาวขอพรเนี่ยมีแค่3คนขาดคนแน่ๆนะคะยังไงต้องการคนช่วยเหลือ กริมก็บอก ช่วยไม่ได้นะคะไม่อยากจะมาฟังผอ.บ่นบ่นบ่นทีหลังอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ นะคะ deuce นะคะก็เลยหันมานะคะหาพวกเรานะแล้วก็บอกว่ายังไงฝากตัวด้วยนะแล้วก็ฝากด้วยนะคันโตเซกับกริมนะคะ ทีนี้นะคะพี่เทก็เลยมาสรุปให้อีกทีนึงนะว่าโอเคถ้าอย่างนั้นยังไงเดี๋ยวพวกเราก็ไปเก็บดวงดาวขอพรกันเลยดีกว่า นะคะกริมก็บอกว่าโอเคนะคะเดี๋ยวฉันคนนี้นะแล้วก็คันตกเซเนี่ยจะช่วย deuce กับเพเองนะคะ ในขณะที่น้องออโต้ก็บอกเหมือนกันนะคะว่าส่วนผมเนี่ยนะก็จะช่วย support พี่ชายเอง ส่วน idia นะคะยังเศร้าอยู่นะยังถอนหายใจอยู่ว่าแบบ เริ่มขึ้นแล้วหรอนะคะเทศกาลอันนี้นะคะ ในขณะที่ deuce นะคะก็พูดขึ้นมาค่ะว่าสำหรับนะคะคนที่แบบพูดดีๆด้วยแล้วไม่รู้เรื่องเนี่ยนะสงสัยจะต้องแบบใช้หมัดคุยกันนะ deuce บอกว่าแบบนี้เนี่ยน่าจะเข้าใจกันง่ายกว่า ทีนี้นะคะก็บอกว่าเอาล่ะเดี๋ยวจะไปเก็บนะคะสะสมดวงดาวขอพรจากนักเรียนทุกคนเลยนะคะ
最後まで聞いてくれてありがとう。ขอบคุณมากเลยนะคะที่อยู่ด้วยกันจนจบคลิปเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้า มาตาเน่。